Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะสำหรับใครที่ทักมาว่าทำไมวันนี้ไม่เห็นหน้า คือเรามีการเอ่อเขาเรียกว่าอัปเดต ซ่อมบำรุงนะคะ ดูแลคอมพิวเตอร์ของในออฟฟิศกันไป มันก็เลยอาจจะทำให้หน้าจอมันอาจจะเจือนๆไปสักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังแต่ว่าเสียงยังคมชัดอยู่ยังกลับมาปกตินะคะ เริ่มต้นที่โลกอีกใบคุณแหลมนะคะ ยี่สิบห้า ต้องเป็นบอกว่า วงนี้ตอนนี้คุณแหลมออกเดี่ยว เราต้องใช้คำว่าคุณแหลมเดี่ยวนะ
ถูกต้อง
ต่อกันที่แม่เกี่ยวปามี่นะคุณแหลมเดี่ยวกับแม่เกี่ยวดูของจองจัง คุณแหลมเดี่ยวกับแม่เกี่ยวได้นะ
แหลมเดี่ยวดูไม่ดีเลยครับ <laughs>
แหลมเดี่ยวเดียวนะคะ แล้วก็แฟนบอลนะคะบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตนะคะ ท้องฟ้าน่ารักน้อยลงหน่อย เหมือนจะบอกว่าท้องฟ้าน่ารักน้อยลงอีกนิดนึง สดใสบ้างก็ได้ เออ อย่างเงี้ย เพราะว่าวันนี้จริง ๆ แล้วตอนเดินมาค่ะคุณผู้ฟังต้องบอกเลยว่า วิตามินดีเต็มตัวมาก เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยทีเดียว แต่ไม่น่าเชื่อ เพียงแค่คุณหันหลัง แวบเดียว หันกลับมาตอนนี้ ข้างนอกดูขมุกขมัวนิดนึงว่าตะกวง
อืม ใช่ครับแปลกๆอืม
ดูรู้สึกขมุกขมัวละอ่า วันนี้นะคะ ถ้าเกิด forecast อากาศถ้าผ่านของ iPhone นะ เขาจะคาดการณ์ว่าห้าโมงมีฝน
อือฮึ
มีลูกฝนอยู่ ถามว่าต่อให้เห็นแดดตอนบ่ายโมงบ่ายสองแดดเปรี้ยงแยงตา แต่พอมันมีลูกฝนขึ้นมาตอนห้าโมง สิ่งที่ทำคือ
อือฮึ
พกร่มค่ะ
ครับ
หรือเสื้อกันฝนค่ะ รองเท้าบูทถ้าไหวไปเลยค่ะ อะไรก็ได้ที่จะเป็นเครื่องมือช่วยคุณ เพราะว่าฝนตกป่วยไม่คุ้มนะคะ
ถูกต้อง
ป่วยไม่คุ้มจริง ๆ ตอนนี้นะคะ ก็ต้องอัปเดตนิดนึงว่าโควิดมีตัวใหม่แล้ว ไม่
ไม่เคยหยุดยั้งเลย
คือ active ตลอดอะ
พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เรียกว่าเป็นถ้าเป็นคนเนี่ยถือว่าน่าจะ เค พี ไอ สูง
ใช่ครับ
เพราะว่ามีการหลบเลี่ยงการตรวจจับ คล้ายๆ call center อะค่ะ
ครับ
คือทำงานได้เร็ว แล้วก็แตกต่าง และประสบผลสำลิดได้ดีมาก ถูกไหม
ถูกครับ
ขนาดเรามีการป่าวประกาศให้ระวังแล้วว่าเขาอาจจะทำร้ายเราได้อย่างไร นู่นนี่นั่น เรายังไม่ทันเขาเลยอะ
อือฮึ
แล้วว่าโควิดคล้าย call center ว่ะคุณผู้ฟัง มีความคล้ายไหมพี่กง
คล้ายครับ
จ้องใช่ไหม
อัปเดตตลอดเวลา
คือใหม่เสมอ
อืม
สดตลอด เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดพร้อมลูกเล่นที่แพรวๆ
อือฮึ
แค่อาทิตย์ที่แล้วเรามีนายกคนที่สามสิบปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ บอกว่าให้กดเตรียมโหลดหนึ่งหมื่นบาทได้แล้วนะ ถูกไหม
ใช่ๆ อัปเดตแอปมาทันที
หนึ่งหมื่นบาทที่จะได้อะไรดิจิตอลเอ่อโปเกมอน wallet อะไรเนี่ย
อืม
มาแล้วเลยนะ ถูกไหม
ถูกครับ
คือมาเร็วมากอะ่ะ เพราะฉะนั้นโควิดนะคะเขาบอกว่าเจอที่เมืองไทยแล้วสามคนแต่ยังไม่ได้ชัดเจนว่าอะไรอย่างไร เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าให้เราเฝ้าระวังก็คือดูแลตัวเองตามปกติค่ะ ถ้าคุณดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว ก็ดูแลตัวเองต่อไป ซึ่งยังคงปฏิเสธไม่ได้ว่า ใดๆอาการที่เบื้องต้นที่มีความคล้ายกันของการเป็นไข้อ่ะ อย่าตัดสินใจเองใช่ไหม เอ ที เค ยังใช้ได้อยู่ถูกปะ
ถูกต้อง
ถึงเขาจะบิดตัวสายพันธุ์แต่ เอ ที เค น่าจะยังใช้ได้เพราะคุณหมอก็จะถามอยู่ดีว่าอ่ะถ้ามีอาการนี้มาด้วย เอ ที เค กี่ขีดใช่ไหมฮะ ถ้าขีดเดียว อ่ะก็ไปตรวจอย่างอื่นต่อ
อือฮึ
ตรวจอย่างอื่นต่อก็มีโอกาสเป็นไข้หวัดใหญ่ อ่าไข้เลือดออกก็จะอีกแบบนึง
ใช่
มีโอกาสได้ทั้งหมด
อืม
และที่สำคัญนะคะถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เขาไม่แนะนำให้เราซื้อยาทานเองเลยนะคะคุณผู้ฟังเราไม่ควรซื้อยาทานเองเพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อวานไปอ่านเจอกรณีหนึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะบอกว่าคนไข้เนี่ยไปหาคุณหมอคุณหมอก็ตรวจแล้วว่าเป็นไข้หวัดใหญ่นะ
อือฮึ
ซึ่งเป็นไข้หวัดใหญ่ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับออกเมนติน ไข้หวัดใหญ่ไม่เกี่ยวกับออกเมนตินถ้าคอไม่ได้อักเสบถูกไหมเพราะออกเมนตินถ้าเราได้ยินชื่อนี้ก็จะเป็นยาแก้อักเสบก็คือยาปฏิชีวนะ antibiotic เอาไว้ฆ่าแบคทีเรียที่มันมีผลในร่างกายแต่อย่าลืมนะคะเรายังย้ำกันว่าเวลาที่เราจะฆ่าแบคทีเรียมันฆ่าแบบสุ่ม แบคทีเรียที่ไปด้วยกับแบคทีเรียไม่ดีคือแบคทีเรียดีถูกไหมแล้วกว่าจะสร้างน้องขึ้นมาได้อะใช้เวลานะน้องต้องการการเติบโตและการบำรุงน้องเหมือนกันถูกไหมคะ
ถูกครับ
นั่นก็คือเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไปเจอคนไข้อยู่คนหนึ่งอ้อมจำไม่ได้อ่านจากไหนเขาไปเจอคนไข้ว่าท้องอืดเลยอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่ากินไอ้โปรไบโอติกอ่ะ
อ๋อ
คือคือ คือเขาไม่ได้เป็นคออักเสบ
อืม
เขาเป็นไข้หวัดใหญ่
อืม
แต่คงแบบอยากได้เพราะแบบไอยาเขาเรียกว่ายาแก้อักเสบอ่ะคือคุณหมอไม่ได้ให้คุณหมอคงไม่ไม่ได้ให้และบอกแล้วว่าจะไม่ให้แต่บางทีคนไข้ก็
ดื้อ
เอ่อเอาชนะหมอได้อ่ะพอหมอไม่ให้ก็ดุหมออีกก็มีคนไข้แบบนี้ ถูกไหมเพราะว่าเขาเข้าใจว่าอยากสบายอยากหายเร็วเพราะเชื่อว่าพอกินยาแก้อักเสบอ่ะมันจะดีมันจะอะไรแต่บางทีเขาบอกว่าให้เราดูก่อนและให้คุณหมอเนี่ยเป็นคนดูเพราะบางทีอ่ะความอักเสบไม่ได้เกิดจากแบคทีเรียอย่างเดียวนะคะมันเกิดจากไวรัสได้ด้วยแล้วเขาก็เลยเตือนว่าถ้าคุณเป็นโควิดมันคือไวรัสนะ
ครับ
ถูกไหม
ถูกต้อง
โควิดเนี่ยเป็นไวรัสไม่ต้องไปกินยาแก้อักเสบแบบนั้นนะเพราะถ้ากินไปมันจะมีผลกับกระเพาะลำไส้ใดๆของคุณไม่คุ้มนะจ๊ะคุณผู้ฟังเวลาท้องอืดเนี่ยและอาหารมีปัญหาหรือว่าลำไส้มีปัญหาไม่คุ้มนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อยาทานเองเพราะเคยกินอันนี้แล้วหายไม่ได้แปลว่าครั้งนี้จะเป็นสิ่งเดียวกัน และรวมไปถึงอันนี้ขอแยกไปจากยาที่ใช้ทานนะคะอันนี้เป็นยาหยอดตาใดๆที่หยอดตาก็ไม่เกินเดือนนะ
อืม
และเวลาหยอดอ่ะอย่าให้มันโดนขนตาหรือโดนอะไรเพราะว่าถ้าโดนมันอาจจะติดเชื้อแล้วฝาไอ้ตัวหลอดตรงนั้นอาจจะไม่สะอาดเขาให้เราแบบวางกับยกไข่ไก่หน่อยให้เกิดแต่เข้าใจนะเวลาหยอดตามันกลัว
อาครับ อืม
มันกลัวไม่ลงบ้าง มันเป็นเข้าใจทุกอย่างในจุดในจุดของการหยอดตาทรมานจริงนะ
อืม
อ้อมยังต้องมาปิ้นตาให้กวงหยอดเลย
ใช่ ๆ
เพราะว่ามันหยอดเองมันไม่ลงคุณผู้ฟังหยอดตาแต่เขาบอกมันมีทริค
อืม
การหยอดตาให้ลงเขาบอกให้เราสมมติเรามองเงยหน้าไปมองไปที่ตรงไฟอย่างเงี้ยแล้วก็จึ๊กมันก็จะลงได้แต่ไฟจะติดตาเราหน่อยนะก็เรียกได้ว่าใช้ยาให้ถูกคุณหมอให้ทานเท่าไหร่ก็เท่านั้นอย่าตัดสินใจใดๆเองทั้งจะหยุดยาแล้วก็เลือกยาน้อยที่สุดไปหาเภสัชที่ถูกต้องนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้มันเยอะเหลือเกินอ่านข่าวก็จะเจอนู่นนี่นั่นที่มันมาวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
เราสู้อะไรเขาไม่ได้นอกจากป้องกันตัวเองค่ะ
E F M Shock News.
สาวใหญ่สะดุ้ง หมอดูทักแรง เมื่อไรจะคืนหนี้ให้ผมครับ
E F M Shock News.